สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องครับ สดๆครับ สวัสดีครับ เขาอยู่บางปูครับ ตลาดสามห่วงนะครับ พี่น้องกำลังมาสวัสดีครับ
FC
ครับผม ขอบคุณครับ
โอ้ยก็จะได้พ่อเสี่ยนนท์
สุดยอดเลยครับพี่น้องวันนี้ครับ
โจโจหันมาทางนี้นะครับ หนึ่งสองสาม ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
เดือนที่แล้วไม่ได้เบิ้ง บอ เบิ้งเดือนนี้เนาะ
มาเลยครับพี่น้องครับคืนนี้นะครับ เดือดแน่นอน
ครับ ไปแล้วพุ่นละไปไอ้ หน้าประตูเดือดมากเลยครับตอนนี้นะครับ โอ้โห หน้าประตูสดๆนะครับ ตอนนี้2 ทุ่มเกือบ3 ทุ่มนะครับ ขอเนี่ย ขอเนี่ย บางปูครับ ขอทั้งสองคนแล้วหลายนะครับพี่น้องครับข้างในแผลยังนะครับ สุดยอดครับ เจอกันคืนนี้ตลาดสมุทร 2 วง2 เวทีสาวน้อย รอเลย
ขอบคุณครับ
พ่อกันครับหรือของคุณพี่เลยนะครับที่ตลาดกินซ่าลังสิตครับ เบิ่งตลอด
พี่น้องครับ
โจรอกระดาษ ครับไป
เชิญเลยครับเชิญเลยครับ เชิญเลยครับเอ้ย สาวย่างไหลเลยพี่น้องครับมื้อนี้ มื้อนี้ครับพ้อกันอยู่กินซ่ารังสิตนะครับคืนพรุ่งนี้นะครับ
สุดยอดครับประทับใจเลย
เนาะ
โอ้โหจังสิเนี่ย
คึกคักเลยมื้อนี้ พวกเราม่วนไหลย้อนเข้าพ่อพุ่นน่ะ
ข้างในไปเลยครับข้างใน คนไหลมา
กำลังลังไหลกันออกมาเลยครับตอนนี้ สุดยอดกราบขอบพระคุณบัตรทุกใบหัวใจทุกดวงนะครับ กำลังมาอีกพี่น้อง มาตอนนี้ยังทันครับ ตอนนี้ยังไม่ได้เริ่มแสดงโชว์แรกครับ ตอนนี้กำลัง ลำนะครับ ฉากแรกเรียกแขกซื้อครับ
เรียงคิวยาวเลยครับ
วันนี้แสดงที่บางปูนะครับพี่น้องครับ อยู่บางปูกม34ครับ ตลาดสามห่วงครับ สารคามโกสุมนะ <laughs> มีที่จอดรถกระบะมีครับ มีครับ มาเลย พุ่นละม่วนไหลพี่น้องครับพุ่นละฟ้อนมาพร้อมเลยพุ่น โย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 พุ่นละ สาวนี่จำแจ่มเลยผู้สาว
แต่ละวันวันนี้ ทำงานที่สุด แล้วหยุดที่โรงพยาบาล
ฝากกลุ่มปิดนะครับ วันนี้ 100 บาทนะครับ มื้ออื่น 139 บาทนะครับ บัญชีเดิมเงื่อนไขเดิม ทักไปที่สาวน้อยเพชรแพงแฟนเพจ มื้ออื่นชมหมอลำสองวงนะครับ
ใจมันสั่นสะท้านเพราะงานที่ทำ เพราะคำดูถูก ก็เมียกับลูกก็ปากและท้องข้าวของก็แพงน้ำมันก็แพง
คลิปนี้ฝากพี่น้องสำนีอยู่ดีมีแฮงสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยทุกผู้ทุกคนครับ